สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อกันที่ข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 เขาบอกว่า แสงจันทร์มีเหรียญ5และเหรียญ2บาท รวมกันได้ 30 เหรียญ อันนี้คือจำนวนเหรียญก่อนนะ จำนวนเหรียญเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย2เหรียญเนี่ยทั้งเหรียญ5และเหรียญ2บาทเนี่ยรวมกันแล้วได้ 30 เหรียญ คือจำนวนเหรียญรวมกันได้ 30 เหรียญ ไอ้ 30 เหรียญเนี่ยคิดเป็นเงิน 99 บาท อันแรกคือจำนวนเหรียญก่อนนะ อันนี้คือจำนวนเงินว่าคิดเป็นเงินกี่บาท จำนวนเงิน จำนวนเหรียญกับจำนวนเงินไม่เหมือนกันนะลูก ไม่เหมือนกัน เช่นสมมุติว่าคุณมิ้นมีเหรียญ5 1เหรียญ ถ้าคุณมิ้นมีเหรียญ5 1เหรียญแปลว่าคุณมิ้นมีเงินกี่บาทก็5บาทนะ โอเคไหม แค่หน่วยก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ จำนวนเหรียญหน่วยเป็นเหรียญว่ามีกี่เหรียญ จำนวนเงินหน่วยเป็นบาท โอเคปะ มันไม่เหมือนกันนะลูก มันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากันนะ จำนวนเหรียญก็คือว่ามีกี่เหรียญ จำนวนเงินคืออยากรู้ว่ามีกี่บาท เช่น หรืออีกตัวอย่าง ถ้าคุณมิ้นมีเหรียญ2บาท ถ้าคุณมิ้นมีเหรียญ2บาทอยู่3เหรียญ คุณมิ้นมีเงินกี่บาท ก็ต้องมีเงิน6บาท จริงไหมลูก 6บาท โอเคไหม จำนวนเหรียญกับจำนวนเงินไม่เหมือนกันนะ อ่ะ ตอนแรกเขาบอกว่า โอเค มีเหรียญนะ มีจำนวนเหรียญ5กับเหรียญ2บาทอยู่30เหรียญ คิดเป็นเงิน99บาท ถามว่ามีแสงจันทร์เนี่ยมีเหรียญ2บาทอยู่กี่เหรียญ อยากรู้ว่ามีเหรียญ2บาทกี่เหรียญ โอเคไหม อยากรู้ว่ามีเหรียญ2บาทกี่เหรียญ โอเค ก็ไม่ยาก เราไม่รู้อะไรมั่ง ตอนนี้เหรียญ5เรารู้ไหมว่ามีกี่เหรียญ เราไม่รู้ถูกไหม จำนวนเหรียญ5เราไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญ จำนวนเหรียญ5บาท เราไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญ จำนวนเหรียญ5บาทเราให้เป็น x โอเคไหม เดี๋ยวครูมิ้นจดไว้ข้างล่างดีกว่า จำนวนเหรียญ5บาทแบบนี้แล้วกันนะวาดรูปก็ได้ จำนวนเหรียญ5บาท ครูมิ้นให้เท่ากับ x แล้วต่อมาจำนวนเหรียญ2บาทบ้าง จำนวนเหรียญ2บาท นี่คือเหรียญ2บาท เท่ากับเท่าไหร่ ถ้า2เหรียญรวมกันแล้วได้30เหรียญ เหรียญ5บาทกับเหรียญ2บาท นับเหรียญดูแล้วนะ จำนวนเหรียญนะ นับเหรียญรวมแล้วอะทั้งเหรียญ5กับเหรียญ2บาท รวมกันแล้วได้30เหรียญ ถ้าเราให้เหรียญ5เป็นจำนวน x เหรียญ แสดงว่าเหรียญ2บาทก็ต้องเป็นทั้งหมดก็คือ30ลบด้วย x จริงไหม เหรียญ2บาทจะเหลือ30ลบ x เพราะทั้งหมดมี30เหรียญ เป็นเหรียญ5ไปแล้ว x เหรียญ เหลือเป็นเหรียญ2บาทก็ต้อง30ลบ x ทั้งหมดคือ30ลบออกไปด้วยเหรียญ5บาทคือลบ x ก็จะได้เหรียญ2บาท โอเคนะ ตรงนี้ไม่งงนะ เหรียญ5บาทแทนด้วยจำนวน x เหรียญ เหรียญ2บาทแทนด้วย30ลบ x หน่วยจะเป็นเหรียญนะ ตรงเนี้ยจำนวนเหรียญก็หน่วยก็จะเป็นเหรียญ โอเคไหมต่อมาจำนวนเงินเขาบอกว่าเงินน่ะ เหรียญมีนับเป็นเงินรวมแล้วเนี่ย99 บาทไอ้จำนวนเงินเนี่ยเรามาตั้งเป็นสมการซิจำนวนเงินเกิดจากอะไรถ้าเราหาจำนวนเงินนะมันต้องเกิดจากเอา จำนวนเหรียญเหรียญนั้นถูกไหมจำนวนเหรียญเหรียญนั้น มาคูณกับอะไรมูลค่าของเหรียญนั้นๆจริงไหมจำนวนเหรียญคูณมูลค่าถึงจะได้เป็นจำนวนเงินจำไว้นะลูกๆถ้าเราอยากได้จำนวนเงินต้องเอาจำนวนเหรียญคูณกับมูลค่าของเหรียญนั้นๆมูลค่าเงินของเหรียญนั้นๆเช่นครูมิ้นบอกว่าครูมิ้นมีเหรียญ5จำนวน6เหรียญจำนวนนะจำนวน6เหรียญมีเหรียญ5บาทจำนวน6เหรียญ1เหรียญเหรียญ5 1เหรียญมีมูลค่า5บาทแปลว่าครูมิ้นมีเหรียญ5 6เหรียญแปลว่าครูมิ้นมีเงิน30บาท โอเคป่ะ30บาท หรือถ้าสมมติครูมิ้นบอกว่าครูมิ้นมีเหรียญอะไรอีกดีอ่ะเหรียญ2บาทสมมติถ้าครูมิ้นมีเหรียญ2บาทจำนวน4เหรียญ เหรียญ2บาท4เหรียญ1เหรียญมันเหรียญ2บาท1เหรียญมีมูลค่า2ถูกไหม2บาทมี4เหรียญก็จะมีเงิน8บาทโอเคไหมมูลค่าของเงินน่ะจำนวนเงินเกิดจากเอาจำนวนเหรียญคูณมูลค่าของเหรียญนั้นๆ จำนวนเหรียญคูณมูลค่าของเหรียญนั้นๆโอเค ทีนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้ว โจทย์บอกใบ้มาว่าจำนวนเหรียญทั้งเหรียญ5บาทและเหรียญ2บาทเนี่ยนะทั้งเหรียญ5บาทและเหรียญ2บาทรวมกันแล้วคิดเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย99บาทแปลว่าไง แปลว่าครูมินเอาโซนแรกก่อนนะ ถ้าเงินรวมกันแล้วทั้งเหรียญ5เหรียญ5และเหรียญ2บาทเนี่ยรวมกันแล้วได้เงิน99บาทหมายความว่าเอาของเหรียญ5ก่อนนะครูมินมีเหรียญ5อยู่ x เหรียญ ต้องเอาจำนวนเหรียญคูณมูลค่าของเหรียญนั้นๆจำนวน x เหรียญคูณกับมูลค่าเหรียญ5เหรียญ5มีมูลค่า5บาทก็คูณกันเป็น x คูณกับ5แล้วก็มาบวกด้วยอันนี้คือโซนเนี้ยคือโซนของเหรียญ5บาทถูกไหมเหรียญ5บาท เหรียญ5บาท ต่อมารวมกับเหรียญอะไรเหรียญ2บาทมาคิดเหรียญ2บาทต่อเหรียญ2บาทมีจำนวนเหรียญกี่เหรียญเหรียญ2บาทมีจำนวนเหรียญเท่ากับ30ลบ x จริงไหมจำนวนเหรียญเนี่ย30ลบ x มาคูณกับอะไร คูณกับมูลค่าของเหรียญ2บาทมูลค่าของเหรียญ2บาทก็คือ2บาทถูกไหม นี่คือโซนนี้คือของ เงินของเหรียญ2บาทนะเหรียญ2บาท มูลค่าของ เหรียญ5มารวมกับเหรียญ2บาทได้เงินทั้งหมด99บาทโอเคปะเท่ากับ99บาทก็ได้สมการแล้ว พอได้สมการมาแบบนี้ อ่ะดูนะ x คูณ5ได้เท่าไหร่ลูกได้ 5x บวกกับอันนี้2ยืน2อยู่นะ2ยืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็กระจายเข้าไปคูณกระจายเข้าไปคูณกระจายเข้าไป2คูณ30ได้60 2คูณลบ x ได้ลบ 2x เท่ากับ99จากนั้น ลองดูนี่นะลูก 5x ลบ 2x ได้เท่าไหร่ลูก 5x ลบ 2x ได้ 3x ต่อมา ต่อมา 99 ดึงลงมาเหมือนเดิม จากบวก 60 ย้ายไปเป็นลบ 60 ถูกไหม 3x ดึงลงมา 99 ลบ 60 ได้ 39 x เดียวเท่ากับ 39 หาร 3 3 ตรงเนี้ยคูณอยู่ก็ย้ายลงไปหารถูกไหม แม่ 3 ตัด 3 1 3 3 1 3 3 3 9 x เดียวเท่ากับ 13 x แทนด้วยจำนวนเหรียญ5 ถูกไหม นี่คือ x แทนด้วยจำนวนเหรียญ5นะ แสดงว่าเหรียญ5มี 13 เหรียญ แต่โจทย์ถามหาอะไรลูก โจทย์ถามหาเหรียญ2บาท เหรียญ2บาท ต้องเอา 30 ลบ x จริงไหม เหรียญ2บาทคือ 30 ลบ x เหรียญถูกไหม 30 ลบ x เหรียญ2บาทเขาอยากได้เหรียญ2บาท ก็คือ 30 ลบ x แปลว่าถ้าเหรียญ2บาทเอา 30 ลบ x x คือ 13 30 ลบ 13 เท่ากับ 17 ข้อนี้เหรียญ2บาทมี 17 เหรียญตอบข้อ 3 ค่ะ โอเคไหมลูก โอเคไหม นี่นะ เหรียญ2บาท เหรียญ2บาท ไม่ได้เอา x ไปตอบเลยนะลูก เหรียญ2บาทอะ x มันคือแทนด้วยเหรียญ5 แต่โจทย์ถามหาเหรียญ2บาท เหรียญ2บาทคือ 30 ลบ x 30 ลบ x ก็คือ 30 ลบ 13 ได้ 17 ตอบ 17 จ้า ใครสงสัยอะไรตรงไหน พิมพ์คอมเมนต์ถามครูมินไว้ได้ หรือว่าจะทักไลน์ส่วนตัวหาครูมินก็ได้นะคะเด็กๆ โอเคค่ะ ข้อนี้จบค่ะ